ในช่วง TFEX Station วันนี้นะครับมาได้จังหวะในช่วงที่ตลาดมีโอกาสที่จะพักตัวได้เนี่ยนะฮะ TFEX ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการกระจายความเสี่ยงของนักลงทุนนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนในการลงทุน
ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดหลักทรัพย์และ TFEX นะครับได้ร่วมกันจัดงาน TFEX สัญจรจังหวัดชลบุรีนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีเลยครับบรรยากาศจะคึกคักขนาดไหน คุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์มีรายละเอียดมาฝากกันครับ
คึกคักแบบสุดๆ ค่ะ กับงาน TFEX สัญจรจังหวัดชลบุรี เสริมพอร์ตหุ้นลงทุนแบบมีทางเลือกด้วย TFEX จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือ TFEX ที่มีทั้งชาวชลบุรีและชาวจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรม มองหาโอกาสลงทุน เพราะงานนี้งานเดียวรวมไว้ครบ ทั้งสัมมนาจากกูรู นักวิเคราะห์ TFEX ชั้นนำ และเวิร์กช็อปเข้มข้นตลอดวันสำหรับมือใหม่ก็เรียนรู้ได้ค่ะ ในช่วงที่ตลาดหุ้นพักตัวหรือ sideway TFEX เป็นอีกเครื่องมือในการกระจายความเสี่ยง และเพิ่มผลตอบแทนการลงทุนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยบริหารพอร์ตการลงทุนให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อยากให้เข้าใจ concept ก่อนนะครับว่าตัวของ TFEX เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเงินนะครับคำว่าเครื่องมือทางการเงินเนี่ยก็จะเอามาช่วยนะครับในช่วงที่เราไม่มีความมั่นใจในการลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะลงทุนในตัวของ TFEX นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับ ต้องบอกว่าตราสารอนุพันธ์เนี่ยถูกมองว่ามันยากแล้วก็มันเสี่ยงนะครับทำยังไงให้เราจะลบข้อด้อยตรงนี้ไปแล้วเราลงทุนได้อย่างสบายใจเนี่ยลองศึกษาในตัวของเว็บไซต์หาข้อมูลในหนังสือนะครับของตลาดหลักทรัพย์นะครับก็สามารถที่จะช่วย ลดในเรื่องของความไม่เข้าใจความยากตรงนี้ไปได้
TFEX เป็นตลาดอนุพันธ์ที่มีสินค้าหลากหลาย ที่โดดเด่นก็คือ Gold Online Futures อ้างอิงทองคำแท่งบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเป็นดอลลาร์สหรัฐค่ะ ได้ผลตอบแทนตามทิศทางราคาทองคำตลาดโลก ตอบโจทย์ช่วงค่าเงินบาทผันผวนแบบนี้ค่ะ เทรดก็ไม่ยากด้วยค่ะ หรือจะเป็น Gold Future เหมาะกับคนที่ซื้อขายทองในร้านทองอยู่แล้ว เพราะอ้างอิงทองคำแท่งบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงค่ะ จึงช่วยบริหารความเสี่ยงได้ นักวิเคราะห์ประเมินแนวโน้มราคาทองคำขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีปีน่าจะเป็นปีทองนะครับ เพราะว่าออทำ new high ทำ all time high ใหม่เฉพาะทองในตลาดโลกนี่ก็ไม่น้อยกว่า ห้าหก ครั้งแล้วนะครับ ปัจจุบันล่าสุดก็เพิ่งขึ้นมาในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองอีกนะครับ ยังทำ new high ต่อ แต่เป้าหมายในระยะยาวทาง เอ็ม ที เอส เองก็มองว่ายังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่ออยู่ ปีนี้ก็ทาง เอ็ม ที เอส เราก็มองเป้าไว้ที่ประมาณสัก สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญโดยประมาณ ถ้าตีในส่วนของตัวทองคำไทยบ้านเราก็อาจจะอยู่สัก สี่หมื่นสองพัน บวกๆจนถึง สี่หมื่นสามพัน โดยประมาณครับ
ตลาดยังผันผวน ปัจจัยเสี่ยงจากเศรษฐกิจประเทศพัฒนาแล้วชะลอตัว และเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยค่ะ วงจรดอกเบี้ยสหรัฐแนวโน้มปรับตัวลงต่อเนื่อง จึงควรปรับพอร์ตการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยงค่ะ
เราควรจะมีสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะครับในภาวะเศรษฐกิจขาลงนะครับเข้ามาอยู่ในพอร์ตอย่างน้อยๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากให้นักลงทุนเองเนี่ยกระจายไปที่ตัวตลาดตราสารหนี้นะครับหรือว่า Fixed Income นะครับรับกับแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง ซึ่งมักจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยโตช้าลงนะครับขณะที่ในส่วนของตัวสินทรัพย์ทางเลือกนะครับก็อาจจะกระจายไปสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวทองคำนะครับหรือว่า alternative investment นะครับก็จะเป็นการ hedging portfolio นะครับแล้วก็ในส่วนตัว equity market เองเนี่ยสามารถสามารถลงทุนได้ไหมต้องบอกว่ายังสามารถลงทุนได้อยู่นะครับสัดส่วนก็อาจจะเกินครึ่งมาหน่อยๆสักประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ตลาดหลักทรัพย์ให้ความสำคัญกับผู้ลงทุนทุกกลุ่มทุกพื้นที่ นอกจาก TFEX สัญจรยังมีกิจกรรมตลาดหลักทรัพย์สัญจรที่จะเกิดขึ้นในอีกสองจังหวัดเชียงใหม่และขอนแก่นค่ะ
ปัจจุบันสัดส่วนของผู้ลงทุนถ้าเทียบกันทั้งหมดแล้วอะค่ะ ในต่างจังหวัดเนี่ยมากกว่ากรุงเทพและปริมณฑลแล้วนะคะในการเติบโตแล้วก็ต้องบอกว่าในหลายๆจังหวัดเนี่ยเราเห็นนะคะว่ามีการเติบโตของผู้ลงทุนแล้วต้องบอกว่าด้วยจำนวนประชากรนะคะเรามีความรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะยังไม่เข้าไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปจัดสัญจรในต่างจังหวัดการได้ทำงานร่วมกับบริษัทสมาชิกเรานะคะแล้วก็มีโอกาสรับฟังความคิดเห็นแล้วก็เอาความรู้ไปให้กับผู้ลงทุนในต่างจังหวัดเนี่ยเราคิดว่าเราให้ความสำคัญอย่างมากค่ะ
ติดตามกิจกรรมของตลาดหลักทรัพย์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม ส่วน TFEX เองค่ะ ก็ยังมีกิจกรรมสัมมนาหลักสูตรการเรียนรู้อีกมากมาย สนใจติดตามกันได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TFEX ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน